สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับ ทริปนี้เหลือแค่3คน ความจริงแล้ว ต้องมี7คนนะครับ คนที่เบี้ยวผมก็ไม่ใช่ใคร เจ้าของหมา4ตัวนี่เอง หลังจากลงเครื่องแล้ว หาอะไรกินนิดหน่อย ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่แรก สระมรกต
อ๋อ นี่ไงเป็นวิดีโอแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ พยูนกำลังจะเกยตื้นมาคนเยอะมาก แทบจะไม่มีคนไทยเลยค่ะ มีแต่ฝรั่ง คนไทยนี่นับคนได้เลยนะคะ เยอะมาก พอลลี่ โอเคพี่แก้ว โอเคปะ ไตเติ้ลดูลุงแก้วกำลัง
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ กบ กบดาน กบดาน
เราพักกันที่ภูพันวารีสอร์ท รีสอร์ทสวยเลยนะครับผม บรรยากาศดีใช้ได้เลย วันแรก พวกเรายังไม่ได้ไปเล่นน้ำทะเลนะครับ ไปเที่ยวแค่สระมรกต กับวัดถ้ำเสือ ตอนเย็น พวกเรามาเดินเล่นริมชายหาด มาชมบรรยากาศ และหาร้านอาหารอร่อยๆกิน และอาหารที่ผมใฝ่ฝันอยากจะกินสักครั้งหนึ่งในชีวิต ก็คือกุ้งมังกรตัวนี้แหละครับ นี่ครับกุ้งมังกรตัวละ 1,200 บาท และตบท้ายด้วยหอยนางรมอีกสัก 2-3 ตัว หลังจากนั้นผมก็ไปดูพยูนว่ายน้ำ
ลี่กำลังว่ายน้ำนะคะ อย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเหยียบแมว สวยงามมากเลยพอลลี่ เฮ้ยแต่มันต้องมาด้านนี้ว่ะ มันถึงจะชัด เออ ตรงไฟน่ะจะสวย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มันก็ว่าอยู่แต่ตรงนี้
เออ ก็ <laughs> ว่าฉันไม่เข้าใจแมว เอาว่ายมาอีกรอบนึง เออ สวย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 
ไม่ไปไหนเลย เธอว่ายไปนู่นสิ ทำไมมันอยู่กับที่
หาดนพรัตน์ธารา เราต้องมาขึ้นเรือที่นี่เพื่อจะไปเที่ยวทะเลกัน แต่ถามตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าวันแรกเราไปเที่ยวไหนกันบ้าง ดูจากรูปกันเอาเองนะครับ
We have to go there for walk around on the soft sand. Relax on the beach, swimming. This is Princess Cave. They have the Princess Cave also. Beside
เสียงลมแรงมากนะครับ ต้องขออภัย แต่ผมไม่อยากใส่เสียงเพลง อยากให้ฟังเสียงธรรมชาติมากกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ทะเลกระบี่ สวยงามมากแค่ไหน แต่จะสวยงามกว่านี้อีกใน EP ต่อไป ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อินเมนหมดเลย
พยูนกำลังจะ ออกทะเลอันดามันไปวางไข่นะครับ